คุณผู้ชมคะ อันนี้คือต้นเทียนของวัดแจ้ง สืบประเพณีแห่เทียนพรรษา สานศรัทธาคู่เมืองอุบล หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวด ราษฎร อะไรเงี้ย ทำงามลำไทย อะไรเงี้ยค่ะ คุณผู้ชม สวยงามมากๆค่ะเราจะเดินรอบๆนะคะ คุณผู้ชมจะเป็น เป็นเทวดานะคะ แล้วก็ เป็นพญานาคนะคะ คุณผู้ชม จะเป็นออกสีครีม อ่า สีครีมพญานาคสามเสียนหนึ่ง สอง สาม สามเสียน อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เรียกพญานาคหรือเปล่าเนี่ย เป็นแกะสลักแบบเล็กนะคะ สีครีม อมเหลือง แล้วก็อมส้มวัดแจ้ง continue เลย คุณผู้ชมคะ เพื่อนคะ อันนี้คือต้นเทียนของวัดแจ้งนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็เป็นโทนสี สี สีครีมอมส้มนะคะ เป็นแกะสลักแบบลวดลายเล็กๆนะคะ สวยงามอย่างละเอียดอ่อนนะคะ จะมีพญานาคนะคะ หลายเสียนเลยนะคะ ค่ะ เราก็ จะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็นะคะ เป็นรูปเทวดานะคะ ตรงนี้เป็นเทียนเป็นเทียนสีเทียนเลยนะคะ เป็นสีเทียนแล้วก็โอบล้อมด้วยสีเทียนสีครีมนะคะ ซึ่งเป็นลายแกะสลัก ใบไม้นะคะ สวยงามมากได้ชุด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 เทวดาจะเห็นว่าเป็นชุดที่ออกแบบได้สวยงามมากเลยค่ะ อ่ะเป็นลายใบไม้ นะคะ นี่ค่ะ ชุดสวยมากเลย วัดแจ้งค่ะคุณผู้ชม เราจะเดินรอบๆนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็น เหมือนเหมือนอุโมงค์นะคะ เหมือนอุโมงค์ เป็นหางนะคะ เป็นหางสึกออกมาอย่างนี้ ก็ประดับด้วยดอกนะคะ ดอกคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็นี้ดอกอะไรนะเนี่ย สดนะคะ ของสดนะคะ ใบไม้ สดๆนะคะ คุณผู้ชม ดูฝั่งนี้สวยงามมากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวให้ดู ซึ่งก็จะเป็นเทวดาองค์ใหญ่ แล้วก็ มีองค์เล็กนะคะ กำลังไหว้ นะคะ โอเค ข้างบนตรงกลางก็เป็นต้นเทียนนะคะ โอ้ยสวยงามมาก สวยงามจริงๆ นี่ก็เป็นพญานาค สุดยอด สุดยอด มองกลับไปนะคะคุณผู้ชม ความงาม โอเค เราก็มา รอบๆด้านหน้านะคะคุณผู้ชม ก็ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้คือ ต้นเทียนของวัดแจ้งนะคะ สวยงามไม่แพ้ วัดอื่นๆนะคะ ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมPaanRung Channel วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ปีหน้าขอเชิญมาร่วมงานแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีรับรองว่าจะมีการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ที่เพื่อเป็นการโปรโมทนะคะ สืบทอด ประเพณีแห่เทียนพรรษาของภาคอีสานของเราให้คงอยู่คู่แผ่นดินสืบไปนะคะ เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ เป็นไฮไลท์ของจังหวัดด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพร้อมกับ ต้นเทียนสวยของวัดแจ้งค่ะสวัสดีค่ะ